สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ก็วันนี้ก็เป็นเย็นของวันอาทิตย์ ตอนนี้เวลาประมาณ 6:41 น.นะคะ ของวันที่ 24 มีนา 2567 ก็คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็พี่ขวัญก็มีความรู้สึกว่าทุกคนคงคิดถึงพี่ขวัญเช่นเดียวกัน วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาเจอกับทุกคนนะคะ ก็วันนี้ที่อยากจะมาฝากในช่วงเย็นๆในวันนี้เนาะ ก็คือเรื่องของการทำอย่างไรเราจะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในแต่ละวัน เพราะว่าบางท่านที่ทำงานประจำพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจันทร์แล้วนะคะ ก็อยากให้เริ่มต้นวันใหม่นะของการทำงานของการใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความสุข อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องมาคิดกับตัวเองนะคะ ว่าวันนี้เราอยากจะมีความสุข หรือเราอยากมีความทุกข์ บางคนจะบอกว่าพี่ขวัญพูดอะไรเนี่ยนะคะ แน่นอนที่สุดทุกคนต้องการความสุข อยากมีความสุข เมื่อเราต้องการอยากมีความสุข สิ่งแรกเราต้องตั้งเป้าหมายโฟกัสที่จะมีความสุข เมื่อเราอยากมีความสุข เราก็จะต้องหาวิธีใช่ไหมคะ ว่าเราจะทำยังไงให้เรามีความสุข ในแต่ละวันที่เกิดขึ้น แต่สำหรับพี่ขวัญเองวันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันในส่วนที่ตัวเองได้นำมาใช้กับตัวเองในการสร้างความสุขนะคะให้กับตัวเอง เพื่อก้าวข้ามความท้าทายในแต่ละวันที่เราได้พบเจอ สิ่งแรกสิ่งที่พี่ขวัญมีก็คือ พี่ขวัญก็จะมีเป้าหมายความฝันเป็นของตัวเอง แล้วก็จะมีภาพที่อยู่ในใจรวมทั้งภาพนะคะที่เราคิดขึ้นมานะคะ แล้วนำภาพนั้นน่ะนะคะมาอยู่ในความคิดอยู่ในภาพในจินตนาการของเรานะคะ ในเรื่องของความสำเร็จ ก็หลังจากนั้นเนาะเราก็จะเอาภาพนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้านอน เราก็จะบางท่านก็อาจจะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิก็แล้วแต่แต่ละท่านเนาะก็ตรงนี้เราก็หลังจากนั้นก่อนที่เราจะเข้านอนจริงๆ เราก็จะนึกถึงเป้าหมายความฝันแล้วก็ภาพนี้ แล้วเราก็จะหลับไปอย่างมีความสุข พอตื่นเช้ามาสิ่งที่เราจะทำได้ง่ายสำหรับที่พี่ขวัญทำได้ง่ายมาก ก็คือเราก็ต้องทำกิจวัตรประจำวัน แน่นอนที่สุดพี่ขวัญมักจะไปทักทายตัวเอง ยิ้มให้กับตัวเองที่ไหนรู้ไหมคะ ก็คือที่ในกระจกนะคะ แล้วก็ชื่นชมเขา ขอบคุณเขาที่อยู่ด้วยกัน ที่ผ่านความท้าทายมาด้วยกัน ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันอยู่เสมอมานะคะ แล้วก็ชื่นชมเขานะคะ ด้วยความสดใสเบิกบาน หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเราเริ่มต้นแบบนี้ความสุขก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะเรายิ้มให้กับคนแรกที่เราเห็นในวันแรกก็คือคนที่อยู่ในกระจก เมื่อเรามีความสุขแบบนี้เกิดขึ้น หลังจากนั้นเมื่อเราเจอกับผู้คนนะคะ หรือว่า คุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ เราก็จะสามารถทักทายท่านยิ้มแย้มแจ่มใส นะคะ สวัสดียามเช้านะคะ เราก็จะทักทายอย่างมีความสุข ซึ่งถ้าเราเริ่มต้นที่ตัวเรามีความสุข แล้วเราก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง คนภายในบ้านของเรา วันนั้นก็จะเป็นวันเริ่มต้นที่อย่างมีความสุขอย่างมากมายจริงๆ และบางท่านก็อาจจะไปทำงานประจำ เดินทางไปทำงานประจำ หรือบางท่านก็อาจจะทำงานที่ออฟฟิศของตัวเองนะคะ สำหรับท่านที่เดินทางไปทำงานประจำ พี่ขวัญก็อยากจะบอกแบบนี้ละกันนะคะ อยากมีความสุข สิ่งที่เราจะสามารถส่งต่อความสุขได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อไปเจอเพื่อนร่วมงาน สามารถที่จะทักทายยิ้มแย้มแจ่มใส กับเพื่อนร่วมงาน นะคะ ของเราหรืออาจจะเป็นหัวหน้างานของเราก็ได้ นะคะ อย่างมีความสุขเช่นเดียวกัน พี่หวานเชื่อว่าการที่เรามีรอยยิ้ม การที่เรามีความรู้สึกดีๆ มีสิ่งดีๆนะคะ มีคำพูดดีๆ ทักทายเจอกันในครั้งแรก ในวันแรกของการทำงาน นะคะ มันก็จะส่งผลให้ตัวเราเองนั้นมีความสุข และผู้คนรอบข้างมีความสุข บรรยากาศในการสร้างความสุขของวันนั้นก็จะดีมากๆ ซึ่งถ้าหากแม้ว่าในวันนั้นเราเจอความท้าทายเกิดขึ้นกับตัวเรา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งที่พี่ขวัญทำ นะเพื่อก้าวข้ามความท้าทาย เราก็จะ เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นปุ๊บนะคะ สิ่งที่พี่ขวัญจะทำนะคะก็คือ หลับตา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แล้วก็จะเห็นภาพ ของความสำเร็จ เป้าหมายความสำเร็จ เมื่อเราลืมตา เห็นภาพอยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานหรืออะไรต่างๆ ความรู้สึกตรงนั้นทำให้เรามีความสุขมากจริงๆ ก็อยากจะมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคน นะคะ ที่มาดูคลิปของพี่ขวัญในวันนี้ เป็นอีกหนึ่งวัน อีกเช่นเดียวกัน ที่มีเสียงในใจ อยากมาทำคลิปนี้เพื่อกับทุกคน พี่ขวัญมีความสุขทุกครั้ง ที่ได้ทำคลิป และเชื่อว่าทุกคนก็จะมีความสุขเช่นเดียวกับพี่ขวัญเช่นเดียวกัน เราโฟกัส เลือกที่จะมีความสุขได้ ด้วยตัวเราเอง และความสุขนั้นก็จะแผ่ขยายไปกับทุกคน ขอส่งความรัก ขอส่งกำลังใจ ให้กับทุกคน สวัสดีค่ะ